สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำไวกิ้งนะคะ กระบี่ค่ะ นี่ค่ะที่ถ้ำไวกิ้งเขา คืออันนี้นะคะ เรามาด้วยเรือสปีดโบ๊ทนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวค่อยๆชมไปนะคะ เรือกำลังหันด้านอยู่อะค่ะ ชมไปแบบช้าๆ แบบนี้เลยค่ะ สวยงามนะคะ วันนี้ฟ้าใสอากาศดีมากค่ะ อ่ะ วนให้ดูอีกรอบนะคะ นี่ค่ะ ชวบ โอเคนะคะ มันจะเอียงๆหน่อย ได้ได้ได้มันจะเอียงๆหน่อยค่ะ อ๋อ สวยงามค่ะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ